สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raishinxi Channel นะครับผมตรงนี้อยู่กับเกม FC Mobile เช่นเคยนะ โอ้โหวันนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค วันนี้กิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับ กิจกรรมหลักเลยด้วยนะ Trick or Treat ครับ ตรงนี้ก็มา ดูกันเลยดีกว่าครับว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่เลย มาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็ Main Event นะ ก็ ไม่มีอะไร อันนี้มันแค่อธิบายนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ อย่าง Milestone Reward ก็คือเราต้องเคลียร์แต่ละชั้นให้เสร็จเรียบร้อยนะ Yard for 1 for 2 for 3 นะ ก็เรียกว่าถ้าเคลียร์ครบตรงเนี้ยก็จะได้ตามนี้เลยนะ 97ถึง100 ครับ แล้วก็ถ้าเคลียร์ทุกอันเนี่ย ก็จะได้ 99 ถึง 103 แบบแลกเปลี่ยนไปได้นะอันนี้นะครับ แล้วก็ user logo collection ครับ อันนี้ก็สะสมโลโก้นั่นเองนะฮะ ไม่มีอะไรแต่ว่ายังไม่เปิด ผมต้องไปปลดล็อก Secret World ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Secret World คืออะไร แล้วก็ตรงนี้ก็มี Quest มี Challenge นะฮะ Top Exchange Best Offer นะ ก็อันนี้ก็ Quest ก็จะมี นี่ด้วยตรงนี้นะครับ ก็สามารถมา ทำกันได้นะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างอันแรกก็เป็น เล่น 15 Trick or Treat Challenge นะฮะ ก็คือ Challenge ในหน้า นี้นะ Challenge Mode นะครับผม แล้วก็Trick or Treat Master นะฮะ อันนี้ก็คือต้องเคลียร์ Milestone Reward นะ ก็คือ 1 อย่างนะครับ1 1 อันนะฮะ ก็จะเคลียร์ไปนะฮะ เคลียร์ 1 ชั้นนั่นแหละ แล้วก็ Division Rival ครับ ก็คือต้องเล่นพวกที่เจอคนเดียวพวก VS Attack Head to Head แล้วก็Manager นะครับ ชนะ 15 ครั้งนั่นเอง แล้วก็เปิดแพ็ค Trick or Treat เนี่ยไอฟรีแพ็คครับ ก็คือ 15 วันรอไปนะฮะ เปิด 15 วันก็จะได้ แล้วก็สุดท้ายล็อกอิน 20 วัน เสร็จปุ๊บก็จะได้ ของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ไปเลยนะครับผม โอเค ไปกันต่อ ที่Trick or Treat Challenge ก็อย่างที่บอกเนาะไม่มีอะไรก็คือ Challenge ที่บอกนะเล่นไปแล้วด้วย ผมเล่นไปแล้วนะฮะ แล้วก็Top Exchange นะฮะสำหรับการแลกเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนทุกๆกิจกรรมเลย อันนี้ถือว่า ข้ามไปแล้วกันเนาะมันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็Best Offer ก็ ในร้านค้าเลยนะฮะ แพ็คก็เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ก็ลองไปเปิดดูได้นะผมตื่นมาผมไม่เห็นไอ้35 บาท 6,000 เลยนะ ไม่รู้ทำไมทุกคนเห็นนะ ผมไม่เจอนะฮะ เสียดายเลยนะฮะไม่งั้นก็คงเติมเหมือนกัน โอเค ไปดูกันต่อตรงที่ Star Pass นะฮะ อันนี้เป็นอาดาม่าตาเอาเล่นะฮะ ก็เติมไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ ตัวแรกที่ได้เป็นอูโดกี้เนาะ แล้วก็ มี เลมิน่านะครับ ส่วนใหญ่ตัวพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะอันนี้ แล้วก็อาดามาเตาเล่ครับ ตอนเวล 30ไปเอง stat 101 นะครับ ตรงนี้ เท้าก็ 35 เป็น RW นะ stamina 4 ดาว skill move 4 ดาวครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะ ก็ตามตัวจริงแหละอาดามานะฮะ sprint speed 114 เลยนะครับ ตรงนี้ การส่งบอลก็ส่งไกลไม่ค่อยดี ต้องพูดตรงนี้นะฮะ แต่ short passing 99 ก็โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเปิดบอลเปิดอะไรเงี้ย ก็ต้องลุ้นอีกทีนะ crossing 90 ครับ มันก็ไม่ได้แย่นะ ผมคิดว่าก็สามารถพอเล่นได้อยู่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Star Pass นะครับ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Evan Ferguson 95 ก็ 28 วันเหมือนเดิมครับ ประมาณ 4 อาทิตย์ โอเคมาดูกิจกรรมครับ Trick or Treat ครับ ต้องทำอะไรบ้างมาหน้า Hunt House เลยนะครับ ตรงนี้อย่าลืมเก็บฟักทองด้วย 500,000 coin ครับ รับไปเลยฟรีๆ 500,000 coin ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่น skill game เหมือนเดิมครับ เล่นแมชอะไรให้เรียบร้อยมี 4เขาเรียกอะไร 4 กิจกรรม จะพูดว่ากิจกรรมก็ไม่ใช่เนาะ4สิ่งแล้วกันนะ4สิ่งที่เราต้องเล่นนะต่อวันนะครับ skill game 2แล้วก็แมตช์2นั่นเองครับ แล้วก็จะได้ Pumpkin Point ครับ ซึ่ง Pumpkin Point เนี่ยก็จะมาเปิดไอ้ตรงนี้แหละครับ อันนี้เราอยู่ที่ yard นะฮะ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ มันจะใช้ Point Pumpkin เนี่ยแหละ อันนี้ผมปลดไปแล้วนะ อันนี้บางอันที่ยังไม่ปลดนะครับ แล้วก็มีเล่นแมตช์ด้วยนะ มีการันตี reward 94199 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้มีเพชร ยังไม่ได้เล่นพวกแมตช์เลยนะครับ ถ้าเป็นรูปฟักทองเนี่ยก็ได้ของเพิ่มเติมอย่างนี้นะฮะ500,000 coin อะไรแบบนั้น และจริงๆอะครับ ต้องพยายามหา Secret World ด้วยอย่างที่บอก ตอนแรกบอกแล้วนะ มันมี Secret World ที่ให้เราเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไร ให้เราสะสมของรางวัลเพิ่มเติมนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือเปิดปุ๊บ นี่เลยนะก็ผมยังไม่เจอ Secret World เลยนะฮะก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูก็ลำบากนะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีให้เราเก็บของรางวัลเพิ่มเติมนั่นเอง โอเคครับ อย่าเพิ่งกดออกนะ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งกดออกนะฮะพยายามเก็บให้ครบ ผมคิดว่าแต้มพออยู่แล้ว เอาไปแลกได้นะ แต้มตรงนี้ Pumpkin นะครับ แล้วก็เคลียร์ให้หมดครับ กด exit เมื่อไหร่ เราก็จะได้ 97ถึง100 อันนี้คือ milestone ที่บอกนะครับ เคลียร์ให้ได้นั่นเอง ก็จะได้รับไปเลย 1 ตัวแบบแลกเปลี่ยนไม่ได้ฮะ แล้วก็ exchange อย่างที่บอกครับ ที่ผมบอกว่ามันเติม Pumpkin Point ได้เนี่ย มันมีทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ใช้ไอ้ ไอแต้มเนี้ยฮะไอ Universal Token นะครับในการมาแลกครับ ก็ได้ 400 เหรียญต่อวันนะครับ วันนี้ผมแลกไปหมดแล้ว ไอพวก Star Pass Point หรือว่าใช้ Point Anniversary Point เนี่ยผมเคลียร์ทิ้งหมดแล้วฮะ ก็คือแลกไปหมดแล้วนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม Trick or Treat นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นตอนท้ายแล้วกันเนาะ มันยังมีส่วนอื่นอัปเดตเข้ามาครับ ก็คือโหมดChronicle แบบใหม่นะฮะ อันนี้เลย Hex Ad ไม่รู้อ่านยังไงนะ อันนี้ก็มีรอยคีนครับ อันนี้ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ Energy แล้วนะครับ สามารถเล่นเคลียร์ได้เลยครับ แต่ละ chapter มี 4 เพจ 4 หน้า แล้วก็อีกคนเป็น อีเกคาซิยาสนั่นเองครับ เล่นได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ มีอะไรให้เล่นยาวๆ แต่ถ้าเคลียร์เสร็จแล้วก็หมดนะ แต่ว่าหน้าหลักครับตรงนี้มันก็สามารถ เขาเรียกว่า ลุ้นรางวัลเพิ่มเติมได้ในการมีไอคอน Chronicle Pack ครับ ตรงนี้ใช้ 500 อันนี้เขาเรียกว่า point อะไร Detective Point นะครับ ใช้ 500 Detective Point ซึ่งเนี้ยก็จะรีเซ็ตทุกวันนะครับ โดยเราก็คือดูโฆษณาครับได้ 100 ครับ เล่น skill game 2 อันครับ เป็น 200 300 แล้วเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Match ครับ ได้อีก 200 ก็จะเป็น 500 Detective Point แล้วก็เอามาแลกไอคอน Chronicle Pack ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ Possible Reward ก็ตามนี้เลยนะ ก็อยู่ที่ดวงครับ อาจจะได้ตัว แลกเปลี่ยนไม่ได้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าที่ดีที่สุดนี้น่าจะเป็นมาสเคลาโน <laughs> นั่นเองฮะ เอาไว้อัพตัวนะ ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวอื่นครับ มี unlock ใน 7 วัน 14 วัน ก็น่าจะมีมาอีกเนาะ ตรงนี้ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับไอคอน Chronicle แบบใหม่นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ฟุตบอลเซ็นเตอร์ครับ ที่มีอัปเดตเข้ามาเพิ่มเหมือนกันนะ แมตช์ประจำสัปดาห์นี้ไฮไลท์เป็นโอลิมปิกมักแซนะฮะ เจอกับปารีสแซงแชงแมง เอาละฮะ ก็ key match 4เกมเหมือนเดิมครับตรงนี้เพื่อเก็บไอ้ฟุตบอลเซ็นเตอร์ point นะ TOTW เหมือนเดิมครับ เล่นไปตรงนี้ครับ แล้วก็ แลก Team of the Week ได้นะฮะ ตรงนี้วันนี้เป็นแฮร์รี่เคนเนาะ99 นะครับ มีเมสซี่ 99 ก็ใครสนใจก็มาแลกได้นั่นเองนะฮะ เอาโอ้โห กำลัง อธิบายกิจกรรมอยู่ดี เรียบร้อย EA เล่นซะแล้วฮะ โอ้โห กลับไปไหม ผมสองรอบไปแล้ววันนี้ ตอนผมเล่นเองก็มีไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะ ตรงนี้ก็มาดูที่ตรงนี้แหละฮะ Player of the Month ครับ ก็คือต้อง มาแลกตัวนะ เหมือน SCB สมัยก่อนนะ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะฮะ Player Exchange ครับ มีโคพาเมอร์ รามินยามาลฮะ มามุชนะฮะ คาวิชาฮะ แล้วก็บาโคล่านั่นเองก็มีคาวิชากับ พาเมอร์นะ102นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าต้องแลกเปลี่ยนนะฮะโอ้โหมีใช้101 2ตัวเลยนะ108ตัวฮะ98 10ตัวครับ981ตัวที่เป็น Team of the Week แล้วก็ 95 ที่เป็น Team of the Week 3ตัวโอ้โหไม่ง่าย ผมบอกเลยว่าไม่ง่าย ไม่ง่ายนะฮะโอ้โหยากมากพอสมควรเหมือนกันนะที่จะโอเวอร์อมา ตรงนี้มาแลกนะครับ แต่ก็ได้ตัว102ไปนะพูดแบบนี้กันสำหรับพาเมอร์นะ ก็ skill พลังแฝงใดๆตรงนี้เป็น lane change ครับ แล้วก็พลังแฝงก็มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ Work Rate High Medium แต่เป็น RM นะ เออ แม่ โอเคนะ ประมาณนี้ครับ มี ยามาวนะ101มัชมุด100คาวิชา102มาโคล่า101 ก็ลองมาแลกดูกันได้นะครับ อันนี้น่าสนใจอยู่นะ เท้า55 นะครับแล้วคาวิชานะ ควาลัสเคเลียนะฮะชื่ออ่านยากเหลือเกิน skill เป็น roulette นะ ทางแฝง4อย่างเช่นกัน Work rate เป็นไงบ้างเอ่ยStamina 4 skill move 5 Work rate medium medium นะครับผม โอเคเนาะตรงนี้ก็ฟุตบอลเซ็นเตอร์ประมาณนี้ฮะ ลองมาเช็คดูกันได้ไปดูผู้เล่น ตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับ103 ทั้งหมดน่าจะ4ตัวนะรู้สึก น่าจะ 4 ตัว ขึ้นไหมขึ้นอยู่เอโต้ โอ้โห เรียกว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับสำหรับซามูเอลเอโต้ตรงนี้ เท้าอาจจะไม่ 55 45 แต่น่าสนใจอยู่พอสมควรครับสำหรับ ST นะครับ ไอคอนตัวใหม่นะ Stamina ครับ 4 ดาวครึ่งนะฮะ skill move 4 ดาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พอใช้ได้นะฮะแล้วก็ Work Rate High Medium ครับ เรียกว่า โอ้โห อยู่ด้านบนแน่ ๆ นะครับ แต่ว่าพลังแฝงจะน้อยไปหน่อยครับ มีปั่นโค้ง finesse shot กับยิง side เท้าด้านนอกนะ side ก้อยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ skill move เป็น roulette นะฮะ ตอนนี้ราคาก็ ตาอยู่ที่1ล้าน1ฮะ โอ้โห เรียกว่าเงินผมก็ไม่พอนะตอนนี้ กิจกรรมใหม่นี้มันแพงเหลือเกินนะครับ แล้วก็ยังมีลาเฟลเลอาครับ LW ฮะ ตรงนี้ครับ Stamina 4 ดาวครับ Skill Move 5 ดาวนะ Skill Move 5 ดาว แต่ผมเคยใช้เลอาตอนผมยังไม่ได้ว่ากิจไหนนะ ไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้สนใจมากนะครับ แต่ว่าเร็วไหมเร็วนะฮะ 117 ครับ Acceleration 118 ตรงนี้เท้า 4 5 นะครับ Skill Move เป็น Turn and Spin นะฮะ แล้วก็ 2 พลังแฝงเหมือนกันครับ คือปั่นโค้งนะ แล้วก็ Flair อันนี้นะฮะ อ่ะโอเค เป็น work rate ลืมดูเลย medium low นะครับสตาร์ทอยู่ที่1ล้าน2ฮะ โอ้โห แพงเหมือนกัน ดีแคนไลท์ครับ CDM 103 ตรงนี้ฮะ เรียกว่าเท้า 45 นะครับ stamina 5 ดาวครับ เรียกว่า โอ้โห อึดแน่นอนสำหรับดีแคนไลท์แต่ว่า skill move 3 นั่นเองนะ ตรงนี้ แล้วก็พลังแฝงมีอยู่บ้างครับ เน้นเป็นที่ยิงไกลกับส่งไกลนะฮะ Work rate medium high ครับ เกมรับถือว่าน่าจะพอได้พอสมควรแต่แหมไม่ค่อยเป็นที่นิยมฮะ ถ้าตลาดฟ้าแบบนี้ตั้งแต่เปิดมา 900 กว่าล้านฮะ ก็ถือว่ายังแพงอยู่ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับเวอร์จิลฟานไดครับ ตัวนี้แพงแน่นอนผมมั่นใจนะครับ 103 CB ตัวสูงด้วย 193 ครับ stamina 4ดาวครับ skill move 2ดาว แต่ว่ากองหลังเนาะไม่ต้องแคร์มากฮะ ตรงนี้แล้วก็ stat defending ครับ โอ้โห111 physical 111 นะฮะ ปึกปึกเลย ปึกปึกนะ แล้วก็ work rate medium high ครับ เกมรับน่าจะดีอยู่แล้วนะฮะ มี power header ครับ กับ long passer ส่งไกลได้ดีด้วยนะครับ เรียกว่าน่าจะแพงตรงนี้ ราคายังไม่หยุดครับ 1,430 ล้านแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าพุ่งพุ่งอีกหนึ่งตัวแน่นอน ก็อันนี้คือ 103 ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ 4 ตัวด้วยกันครับ Trick or Treat นั่นเอง แล้วก็ก่อนจากลากันไปครับ ทิ้งท้ายด้วย Daily Pick ครับตรงนี้มันมีแลกเปลี่ยนใหม่นะ ผมแลกไปแล้วด้วยฮะ ใช้ตัว 99 บวกนะฮะ ได้ 2,400 ถึง 3,400 Extra Time Token แต่ว่าเหมือนกิจกรรมตอนผมเข้ามาดูเนี่ย มันยังไม่อัพอ่ะก็รอดูไม่รู้มันอัพหรือยังนะ ที่มันปิดไปเมื่อกี้เดี๋ยวมารอดูกัน ถ้ายังไม่อัพก็รอไปก่อน <laughs> ทำอะไรไม่ได้นี่ยังไม่อัพนะฮะรอไปก็เรียกว่าเป็นแลกรอกันก่อนได้นะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมใหม่เรียกว่ามีอะไรให้เล่นจุกๆเต็มที่แน่นอนนะฮะก็เรียกว่ามาเล่นกันครับ ใครไม่มีอะไรเล่นตอนนี้เล่นบาน แต่ถ้าเล่นไอคอนคนนี้คอนจบก็คงมีกิจกรรมรายวันให้เล่นเหมือนเดิมนะฮะแค่นั้นนะยังไงก็มาลองดูกันได้ครับ คอมเมนต์กันได้นะ ชอบตัวไหนสำหรับกิจกรรมนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ เอ้ยตัวนี้ดีมากพี่ตัวนี้ผมสนใจอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับนะใครที่ชื่นชอบครับฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของผมกันด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ผมไลฟ์ทุกวันอังคารนะ เจอกันวันอังคารด้วยนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนั่นเอง โอเคครับ สวัสดี ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ